สวัสดีทุกคนัพบกับรายการ
สวัสดีคร บ หอพักชายล้วน
หอพักชาย
หอพักชายล้วนของเราเปิดหออีกแล้ว
แล้ว
วันนี้เราจะเปิดหอแต่ไม่ได้เปิด เราจะมาเปิดหอกันซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบโอ้ยคนคอมเมนต์ถามเรา
ถูกต้อง
ว่า
ไม่เห็นเลยมึงคิดเอาเอง
พี่ๆใช้น้ำหอมอะไรกันบ้างคะ
ใช่
ทำไงถึงจะตัวหอม
สมฐานะชายล้วน
น้ำหอมไหนที่ได้สาว
ใช่
น้ำหอมไหนที่แบบฉีดไปเดทกับสาว
ใช่แล้วก็แบบสาวชอบ
ถูกต้อง
วันนี้เราก็เลยให้พี่ๆทุกคนเนี่ยเตรียมน้ำหอมแต่ละสถานการณ์มาแล้วก็จะให้เขาเนี่ยอธิบายแต่ละตัว
ใช่
ถูกต้อง
อืม
ซึ่งก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเอ้ยของเราก็จะแบบเยอะมาก็จะเป็นสไตล์ที่แตกต่างกัน
ใช่
ใครเป็นสาวเปรี้ยวก็ไปตามพี่ต่อได้เลย
คือกลิ่นตัว
ถูกต้องแต่ว่าใครเป็นสาวเนิร์ดก็ไปตามพี่ภูมิได้เลยใครเป็นสาวเรียบร้อยก็มาตามเต่าได้เลยเออเลิศ
เลิศ
เรียบร้อยมาก
เอออ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าเฮ้ยน้ำหอมแต่ละอย่างของทุกคนที่เตรียมมาเนี่ยอะไรบ้างและชอบใช้ตอนไหนบ้างอ่ะพี่ต่อก่อน
<laughs> ครับ อ่า ของฉันก็เป็นคนน้ำหอมอันไหนหอมหมดทุกอันเพราะฉะนั้นไม่มี favorite อันที่เลือกมาก็คือ
เธอจมูกคนหรือเธอจมูกจระเข้
ซื้อเอง
เออ
<laughs> บางทีก็มีซื้อเองแล้วก็แบรนด์ส่งมา
ไม่เธอไม่มีอะไรที่แบบชอบที่สุดเลยเหรอ
มีชอบที่สุดแต่ว่าไม่ได้เอามา
เอ้า
อยู่ในกระเป๋า
ก็ กูบอกว่าให้เอาน้ำหอมที่ชอบที่สุดมา
อยู่ในกระเป๋าฟิตเนส
อ่ะค่อยเอ่ยถึงละกัน
เป็นขอค่อยเอ่ยถึงแต่ว่ามีน้ำหอมที่มีประวัติก็คือ Dior Sauvage อ่านว่ายังไงจ้าภูมิอันนี้อ่านว่ายังไง
อืม อ่า
Star Wars
Sauvage
Savage
อ่านถูกหรือเปล่าวะไม่รู้
ก็ อันนี้ไปญี่ปุ่นกับเกาหลีกับแฟนเก่าแล้วก็อันนี้
อ่าฮะ ว้
ว้
ก็
าย
าว
แฟนเก่าซื้อให้
แล้วก็คือฉีดปุ๊บ
ฉีดปุ๊บก็
มารุเกะมารุโกะปั๊บเลยเหรอ
เลิศที่สุด
เลิศ
ก็จะเป็นกลิ่นแบบ
เออ
ยั่วยั่ว
ไม่แต่ว่าฉันขอบอกนะว่าฉันน่ะได้กลิ่นเนี้ยแล้วฉันแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ่อมอ่อม ทำไมอ่ะ
มันแรงอ่ะ
ทำไม ที่บ้านฉันมีขวดหนึ่ง
ฉันชอบ
ฉันน่ะฉันไม่ชอบฉันไม่ถูกกับ Dior กลิ่นนี้มาก
ฉันรู้สึกว่าตอนแรกอะใช้แล้วหอมแต่ใช้ไปสักพักแล้วมันอื่นๆมัน
ๆเออมันอื่นๆอ่ะเธอ
ฉันชอบมันแบบ
เลี่ยนๆยังไงไม่รู้
แบบถ้าฉันได้กลิ่นเนี้ยแรงๆอ่ะแล้วฉันอ่ะแบบรู้สึกแบบอุ้ยไม่สบายไม่รู้สึกสีเขียวแล้วฉันอยากวิ่งหนีอ่ะฉันอยากวิ่ง
อืมเป็น
อ๋อ
หนีจากจุดๆนั้นมันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่แบบ
ใช่
เออถ้าคนชอบจะชอบไปเลยแต่ว่าฉันอ่ะ
เออ
แต่มันเป็นกลิ่นยอดนิยม
เฉยๆใช
ยอดนิย่ม
นะแบบ แบบเวลาเดินไปคนใช้เยอะมาก
คือฉันชอบกลิ่นที่คนใช้เยอะๆ
หรอ หรอเธอมันเลิศเนาะเอาเธอชอบฉีดไปไหนเธอต้องเล่าก่อนตัวเนี้ย
อืม อันนี้เหรอก็เมื่อก่อนอยู่ในกระเป๋ายิมแต่พอดีมีอีกอันนึง
หรอ
ที่บอกอ่ะจะเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยยี่ห้อโปรดจะเป็นกลิ่น cherry syrup ก็จะฉีดแล้วจะเป็นกลิ่นแบบเหล้าเชอร์รี่ก็เลยอันนั้นก็ถูกบรรจุในกระเป๋ายิมเพราะว่าเราจะได้ใช้บ่อยกว่า
อ่า โอ้ ย อ่าฮะอันนี้เธอได้ใช้ป้าตอนเนี้ย
อืม ก็ใช้บ้างบางวัน
ตอนไหนบ่อยสุด
ก็ค้ากันไปคือฉันเป็นคนไม่มีฉันเป็นคนหยิบอันไหนได้เธอก็ฉีด
อ๋อ
เออ
อ่ะของเธอนอสอ
สำหรับ น้องนะชอบตัว Jo Malone ถ้าแบบให้จัดอันดับเลยตัว Jo Malone Woods and Sea Salt
อ่ามัน
ไม่เคยดม
กลิ่น
ยังไงกลิ่นมันยังไง
กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นแรกที่ฉันเข้าวงการ Jo Malone เมื่อตอนฉันอยู่ปีสอง
อ๋อ
ปสอง
ปีสอง
ของฉันเป็นกลิ่น nutmeg กลิ่นแรกของฉัน
กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่มันจะให้ความรู้สึกแบบดูอบอุ่นมากๆเลยเป็นกลิ่นแบบเอ้ยดูอบอุ่น minimal cozy
อื ม
feel แบบต้น สนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีความเค็มของเกลืออะไรแบบเนี้ยเธอ
อืม
เค็ม
ฉันไม่ชอบกลิ่นแบบนี้มันแน่น
นะฉันให้เธอฉีด มันไม่แน่นมันเบามาก
ไหนขอดู
กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่
เออหอม
ฉันใช้บ่อยมากตอนฉันเป็นนสพแล้วฉันก็แบบชอบมากๆเลย
กลิ่นมัน คุ้นมาก
คุ้นมาก
กลิ่นนี้
เหมือนกลิ่นในโรงแรมปะ
ไม่เหมือน
ไม่รู้
วอลดอฟ
กลิ่นนั้นอะ น้ำยาเช็ดกระจกสีน้ำเงิน คุณเล่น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 
<laughs> ไม่ใช่ มันเป็นกลิ่น Woods and Sea Salt
เออหอมหอม
กลิ่นเนี้ยมันไม่ค่อยติดแล้วก็มันไม่ค่อยแรง มันให้ความรู้สึก feel good แบบเหมือน
อืม
อืม
เออดีเนาะ
ใส่สเวตเตอร์อ่ะกลิ่นเนี้
จริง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 
เออเออ
ยชอบมากๆ
จริงจริง
เหมือนผ้าแบบซักหอมหอมอุ่นๆตากแดด
เลย ถูกต้องเหมือนผ้าหอมๆเหมือน
ตากแดด
ถูก
อืม
เนาะผึ่งแดดผึ่งแดด
ต้อง ฉันก็เลยชอบใช้กลิ่นนี้ตอนแบบวันชิลๆสบายๆที่ไม่ต้องออกงานแต่ว่าอยากได้กลิ่นอยู่เบา
อ่
แล้วแฟนชอบกลิ่นไหน
ๆก็กลิ่นนี้ก็ได้นะกลิ่นนี้ก็
า
อุ๊ยแฟนกลิ่นไหนที่ฉีดแล้วแฟนมาซุกไซเยอะที่สุด
หอม ว้ายทุกกลิ่นทุกกลิ่นแฟนผู้หญิง
แฟนแฟนผู้หญิง
<laughs> อ่ะ
อ่ะมาต่อที่หมอภูมิ
อันในเมื่อพวกเธอ เลือกลุคสบายๆแล้วฉันจะเลือกอันที่มันสบายๆสำหรับวันสบายๆแล้วกันของฉันเป็น
อ่ะ
MFK กลิ่น Aqua
เออ
MFK เนี่ยอะไรเฟฟังแก้วเหรอ
Universalis Forte ใช่เฟฟางแก้วเท่านั้น
เออ <laughs> อ่ะต่อ
ก็คือว่ากลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่แบบเบาๆสบายๆ
ไหนไหนไหนดมหน่อย
อืม
เริ่มจากกลิ่นเนี้ยคือ
มันชื่อกลิ่นอะไรกลิ่นอะไร
Aqua Universalis Forte คือตอนแรกอะไม่รู้มาก่อนว่าแบบเออน้ำหอมกลิ่นนี้มันจะ
อืม
อืม
เป็นประมาณนี้แต่ว่าพอดีว่ากลิ่นเนี้ยไป staycation มาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้ว amenity มันอะทั้งสบู่แชมพู
อะไรคือ amenity หรอ
ก็
เออเหมือนคนเป็นเมน
รู้จักแต่อามานี่
เหมือนคนเป็นเมนไหม
เออไม่รู้
<laughs>
ก็คือพวกแชมพูสบู่ในโรงแรมมันเป็นกลิ่นนี้เออเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอาบแล้วมันหอมจังเลยวะแบบ
อ่าเธอก็พูดว่าแชมพูสบู่สิ เฮ้ยมันหอมเนาะ เออมันหอมสะอาดสะอาดว่ะ
หอมแบบไม่น่าเบื่อหอมแบบสะอาดสะอาดแบบ
หอมหอมผู้ดีเข้ากับเธอ
เออก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
มันหอมแบบตุ่นตุ่นผู้ดี
กลิ่นเนี้ยมันแบบสบายใช้
อืม
ไม่เข้ากับฉันฉันฉูดฉาด
แล้วแบบ
ไม่กลิ่นนี้มันดูแบบเรียบร้อยด้วยแหละ
ใช่แล้วมันก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันไปทำงานได้จริง
อืมอืม หอมจริงหอมผู้ดีมากแต่มึงฉีดกูเยอะมากเลยนะโอเค
กลิ่นเหมือนคนอาบน้ำวันละ20รอบอะ
เออใช่กลิ่นเหมือนคนอาบน้ำ
อืมสะอาดจริง
สะอาดมากสะอาดมาก
อ่ะ
อ่ะ
ไม่แต่ว่าราคามันแพงมากเลย
ต่อ
เท่าไหร่
MFK
อันนี้แพงอันเนี้ยซื้อมาจากตอนอยู่อเมริกา
89
อุ้ยปังหน้า
แต่ว่าจำไม่ได้แล้ว เกลียดมุกนี้อ่ะ
<laughs> อ่ะต่อพี่ต่อ
ต่อก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ฉันช่วงก่อนจะมาเป็น beauty blogger ที่ฉันชอบมากๆคือกลิ่นนี้แบบซื้อตามใครสักคนหนึ่งเป็นแบบ
อืม
เบอร์เบอรี่สี
เธอตามใครเธอยอมมา
น้ำเงิน จำไม่ได้อ๋อตอน
กี่คนที่เท่าไหร่ของเธอ
แต่กลิ่นเนี้ยพอดมอ่ะก็นึกออกเลยเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทำแบบทำ TikTok ทำอะไรใหม่ๆฉันก็จะมีน้ำหอมอยู่ไม่กี่กลิ่น
อืม
อันนี้ชอบมากแบบ คือมันเซ็กซี่มันยั่วแล้วช่วงนั้นฉันก็ชอบไปกินเหล้าตอนกลางคืน
หรอแล้วก็ไปเต้นเดาเดาเดาหรอ
เออ
กลิ่นนี้หอมมากแล้วเธอดูขวดมันใหญ่แต่ฉันใช้
<laughs> ไม่
จริงจริง
จนพร่องไปเยอะมาก
ฉันรู้แล้วเธออ่ะกลิ่นเนี้ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับดีออสวาด
กลิ่นนี้
อืม
คล้ายมากเธอชอบอะไรที่แบบ
ใช่ นี่มันยั่วยั่ว
ยัวยัวเดาเดา
ชอบยั่วยั่วชอบยั่วยั่ว
ใช่ไหม
เออ feel แบบใส่ซอกคอแรง
ใช่แต่มันจะมีกลิ่นแบบ
ฉีดปุ๊บแล้วรู้สึกแบบ
ท้ายๆมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบถุงมือยางถุง
ฮะ
ยางยางพาราอะไรอย่างเงี้ย
ไหนฉันขอดมอีกรอบ
มันก็จะแบบว่าเซ็กซี่เย้ายวน
กลิ่นสตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลต
มันไม่มีในนั้นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต
น้องว่ามันไม่ต่างอะไรกับ Dior เลยอะ
ต่างอันนี้มัน light กว่ามัน
มันเป็นโทนเดียวกัน
อ๋อมัน
light
เออแต่
เบา
กว่า
มันเบากว่า
กว่ากลิ่นต่อมาที่ฉันชอบใช้นะมันก็มาในธีมเดิมแหละ
ในธีม
แบบมินิมอล
วันสบาย
cozy cozy เป็นแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นเกาหลีเออมูจิ
ไม่ได้ใจ มูจิเอยใด
ฉันชอบตัว Byredo Super Cedar
เอ
เลิศ
กลิ่นเนี้ยมันจะเป็นซีด้าแน่นมากๆเลยอะซีด้าแบบแน่นเลยอะ
อ ไหนขอดมหน่อย
เป็นไง
ฉันไม่ชอบ
ไม่ได้กลิ่นเลย
มันจะเป็นกลิ่นไม้ซีด้าเลยอะ
เออเออเธอโทนเดิมเลยนะเนี่ยเธอไม่
กลิ่นเนี้ย คิดนะทุกคนมันเหมือนเราเดินเข้าแบบบ้านที่ทำด้วยไม้ไม้ของญี่ปุ่นแล้วมันจะเป็นกลิ่นไม้กลิ่นแบบโอ้โหทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ไม้หมดเลยเออ
อืมอืม
กระบอกไม้ไผ่
ถูกต้องหรือไม้เมืองก็ได้เออ
โอ้ย อ่ะเจ๊ภูมิ
กลิ่นที่ใช้วันสบายๆอันที่สองจะเป็นตัวนี้เป็น
อือหือ
Kilian เป็น
ว้ายโปะหรือเปล่ายังไม่ได้แกะเลย
เอ เป็น Bamboo Harmony เป็นแบบตัวนี้
หุย
วิคิเลียนเนี่ยเป็นน้ำหอมที่แบบ luxury แบรนด์หนึ่งนะเขาจะมี
ใช่แล้ว เป็นแบบ
shop อยู่ที่พารากอนเท่านั้นที่ประเทศไทยอ่ะ
เป็นแบบ
เธอเปิดโลกฉันมากเธอ luxury มาก
อืม
ไม่กลิ่นอันเนี้ยคือต้นเหตุอ่ะคือตอนที่ได้น้ำหอมตัวนี้มาคือตอนนั้นอ่ะอยู่ที่นิวยอร์ก
อืม ว้าย
เออก็
reference ต่างประเทศ
ไปเดินแบบ Bergdorf Goodman แล้วพนักงาน
ว้า ย
ก็แจก tester ตัวนี้มาเราก็เลยแบบเออได้ตัวนี้มาแต่แกะไม่ออกว่า
อ่ะเมื่อไหร่มึงจะแกะออก
เออ
ก็คือตัวกลิ่นอ่ะมันก็จะเป็นแบบ
อ๋อนี่คือใช้จะหมดแล้ว
ใช่ใช่จะหมดละ
อ๋อ
ตัวกลิ่นอ่ะมันจะมีความแบบประหลาดประหลาดเลยอ่ะแต่ว่ามันจะแบบสบายๆมันชื่อกลิ่นว่าแบบ
ไหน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 
bamboo แต่มันไม่มีความ bamboo เลยมันมีความประหลาดประหลาดแบบพูดไม่ถูกเลยอ่ะ
อุ้ยหอม หอม
ไม่ค่อยชอบ
เป็น Asia style
เริ่มปวดหัว
ฉันชอบอ่ะมันเป็นกลิ่น feel โรงแรม
ใช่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 
อ๋อเออ ทำไมเธอแบบเป็นคนมี taste ด้านน้ำหอมนุ่มลึกเนาะ
จริง
ไม่ฉันไม่มี taste อะไรทั้งสิ้น
ฉัน ฉัน mass มากอ่ะของฉันอันต่อไปฉันชอบอันนี้เป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยยี่ห้อมิสก็คือแบรนด์เดียวกับยี่ห้อโปรดเมื่อกี้แหละที่เป็น
อืม
อื
cherry syrup แต่ว่ากลิ่นอันเนี้ย
อืม
ม
จะเป็นกลิ่นแนวปีโป้
อืม
แล้วก็ราคาพันกว่าบาทแล้วก็อันเนี้ยฉัน
รอ
ปีโป
ซื้อเป็
้
น diffuser หอมทั่วบ้านเลยฉันชอบ
เออจริงว่ะเป็นแบบแนวแบบลูกอม
เธอลองฉีดได้ เออฉันชอบ
เฮ้ยอันนี้หวานมากเลยอ่ะ
เธอชอบอะไรอมๆแบบนี้ปะ
ใช
เธอเธอชอบอมก็บอกมา
เออ่
ฉัน
เฮ้ยแต่
ตรง
ชอบ
มันหอมมันหวานเปรี้ยวๆอ่ะมันเหมือนแบบ candy อ่ะ
ๆกลิ่นมัน candy มากเลย
อืมฉันชอบแบบมัน
อืมอืมอืม
เหมือนปีโป้อะ
เออ
มันเหมือนซูกัสปีโป้อะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยทน
มันคือปีโป้เลยอ่ะ
หอมเนาะเธอชอบฉี่ไปไหน
อืมชอบ ก็ฉีดในชีวิตประจำวันไปนั่นโน่นนี่ไปทำงานไป
หรอ
ที่ต่างๆยกเว้นเที่ยว
หรอ
ที่สุด
กลางคืนนี่อาจจะไม่ได้อาจจะต้อง
อ่าอันนี้อาจจะไม่ได้ถ้าเที่ยวกลางคืนเพราะว่าสองกลิ่นแรกของเธอเนี่ยคือเซ็กซี่ยั่วเพศมาก
เซ็กซี่ ใช่
ยั่วมากบดบด
เพราะว่า เพราะว่าเราก็ต้องยั่วจนถึงที่สุด
เลิศ
ยั่วผู้หญิง
เออ
เออ
ตอนออกจากหอพักชายล้วน
เธออ่ะ มันเสืออะมันเป็นเสือเธอมันเป็นเสือผู้หญิงอ่ะเออเห็นแล้วแบบนปจตเลยอ่ะพี่ต่อ
ก่อน ที่สุด ยอมแพ้ไปแล้วจริง
อ่ะของน้อง ถ้าบอกว่ากลิ่นที่แบบน้องชอบอีกอันนึงเซ็กซี่มากขึ้นก็จะเป็นตัว
อ่ะ เริ่มเซ็กซี่
Lost Cherry
เธอคือไฮโซ
เธอคือไฮโซ
ท่านหนึ่งฉันอยากได้ตัวนี้มากแต่ฉันไม่มีเงินซื้อ
จริงๆกูใช้แต่น้ำหอมแถม
Tom Ford Lost Cherry มันจะเป็นกลิ่นเชอร์รี่แบบเชอร์รี่ไหมอ่ะกลิ่นเชอร์รี่ที่แบบเชอร์รี่ตุยตุย
อ๋อเออจริงเชอรี่ไม่
มันไม่ได้เป็นเชอร์รี่ที่หวานจนเกินไปมันเป็นเชอร์รี่ที่แบบผู้ชายใช้ได้มันเป็นกลิ่นแบบเหมือนผลไม้บ่มอ่ะ
ไม่เออ อืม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 
เหมือนบ่มผลไม้ใกล้สุกอ่ะเป็นเชอร์รี่ใกล้สุกแล้วมันก็มีความแบบตัดเลี่ยนความเป็นเชอร์รี่น่าจะเป็นกลิ่นแนวแนวแบบแอลมอนด์อะไรแบบเนี้ย
จริง อืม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 
อืมอันนี้หอมอันนี้เห็นคนใช้เยอะ
หอมอันเนี้ยหอมมาก Lost Cherry
เพราะน้ำหอม Tom Ford เวลาออกมันชอบแบบหยุดขายเนาะ
ถูกต้องจริง
อืม
ซึ่งกลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่พูดง่ายๆคือถ้าใครมีเชอร์รี่แล้วอยากให้เชอร์รี่ช้ำ
อืม
<laughs> ก็สามารถฉีดกลิ่นนี้ได้ใครอยากเชอร์รี่ช้ำช้ำมากอันเนี้ยคือหอ
แล้วเธอเชอร์รี่ เชอร์รี่เธอช้ำหรือยัง
ไม่
มมาก
ถ้าเชอร์รี่ตรงนั้นของเธอทำหรือยัง
<laughs> ว่ากลิ่นเนี้ยหอมกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะยั่วแล้วก็ยูนิเซ็ก
อุ๊ย
ยั่วยั่ว
เออแต่ว่ามันจะเป็นยั่วแบบไม่กระตกกระตากอ่ะพี่ภูมิ
อ่ะถ้าเธอมาสายยั่วพี่จะใช้ตัวนี้ละกันตัวแรกสุด Tom Ford Black Orchid
อุ๊ยฉันไม่เคย เห็น ทำไมน้ำหอมขวด
เออ
เธอ
น้ำหอมเธอเหมือนเปรตเลยอ่ะ
<laughs>
จริงๆตัวเนี้ยฉันอ่ะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย
เออฉันก็ไม่เคยเห็น Tom Ford เพราะ Tom Ford มันจะต้องเป็นแบบนี้
ใช่แต่ว่าตัวเนี้ยซื้อมานานมากแล้วจำได้ว่าตอนนั้นน่ะดูหนัง
เออ
เรื่อง
ภาพยนตร์เรื่อง Les Misérables เสร็จแล้วไอ้ตัว
จะดูแต่ส้มปล่อย
เออฉันก็ดูแต่ส้มปล่อย
ผู้บ่าวไทยบ้านแหยมยโสธร
เออ เออแล้วตัวเอกที่ชื่อเอ็ดดี้เรดเม่อะเขาให้สัมภาษณ์ว่าชอบน้ำหอมกลิ่นนี้แล้วมันมีความแบบมันคืออะไรวะก็เลยไปแบบ
เออจริง
อืมอืม
ลองดมดูสมัยตอนนั้นน่ะเหมือนจะไม่มีที่ไทยก็เลยไปดมดูที่แบบฮ่องกง
อืมอืมก็คือลงทุนนั่งเครื่องไปดมที่ฮ่องกง
ถูกต้องไป
วิ
อืม
ดม
สะอาดมาก
แล้วกลิ่นมันก็จะแบบมีความแบบ
Tom Ford Black Orchid
เธอชอบน้ำหอมกลิ่นสะอาดทุกกลิ่นเลยเนาะ
ลึกลับ ประหลาดประหลาดอะไร
อุ๊ยอันนี้
อันนี้
อย่างงี้
หอมแบบสะอาดอะ
หอมอะ
อืม
อันนี้สะอาดมากเลยอะ
คือไม่มีความแบบไม่มีความ floral fruity อะไรเลยเธอไม่
อืม
ใช่
ชอบใช่ไหม
ใช่
อุ้ยกลิ่นนี้หอมพี่ภูมิ
มันแบบมันจะแบบประหลาดนิดนึงแล้วก็แบบ
ก็หอมนะ
น้ำหอมแบบผู้ชายผู้ชายเนาะอันเนี้ยอันนี้มันจะเป็นกลิ่นแบบเท่ๆอะ
น้ำหอมที่เธอซื้อแบบดูมี reference หมดเลยเนาะ
เออดูมีคลาสเนาะไม่เหมือนฉันฉันใช้น้ำหอมตลาด
เออไม่เหมือนพวกฉันเลยอะ
ไม่ ฉันแค่มี inspiration มาจากแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่ะต่อไปของฉัน
ต่อไปของเธอ
เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่มีน้ำหอม niche เป็นน้ำหอมตลาด
ว้าย
ฉันก็มีกลิ่นของไบริโดอันนี้ไปซื้อมาตอนไปสิงคโปร์
ที่สุด
อ่า
ก็
แรงมาก
ขอให้มีติดไว้อันนึงก็
แล้วมีลอดช่องด้วยไหม
อุ๊ย นี่คือมุกมึงแล้วใช่ไหม
<laughs> นี่เหรอมุกที่บอกว่าจะเล่นฉันจะไม่เล่าเยอะฉันจะเก็บไว้เล่นในคลิป
นี่เหรอเออ นี่คือมุกเธอเหรอ ก็หยิบมามั่วๆแล้วก็ถามเขาว่ากลิ่นไหนยั่วที่สุดเขาก็บอกว่า black saffron
Black Saffron กลิ่นนี้ฉันชอบเหมือนกัน
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วคนทักเยอะว่ากลิ่นฉีดกลิ่นอะไรฉีดกลิ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเธอจะไปผับเธอจะใช้กลิ่นไหน
ถ้าไปผับฉันจะใช้กลิ่นนี้ตอนนี้
อ่
อ่า
ซีซีพาซิโอเน่
า ใช่
ก็คือมาสิฉัน
มาสิฉันมา
หรือว่าเธอจะไปสิคนอื่น
ไม่ มา SI sexual intercourse กับฉัน เพราะว่าไม่ช่วงก่อนคุณแจ็คสันหวังเขาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ปะ
มาสิ
ไม่แต่ว่าตอนนี้แจ็คสันหวังใช้ตัว
ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
Giorgio Armani ตัวเอ้ยตัว Prime
อูหลงอูอะไรนะ เออแต่ช่วงก่อนเขาเป็นอันนี้นี่
ใช
อื
แล้วฉันก็แบบ
่
ม
ช่วงก่อนเขาฉัน crazy เขามากฉันก็เลยบอกว่าไปซื้อตามมาทำคอนเทนต์เกาะกระแสเขา
อืม ที่สุด
แต่กลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นหอมแบบ
<laughs>
universal อะ
กลิ่นนี้มันยั่วมากแต่ฉันชอบมาก
แต่ว่าฉันว่ากลิ่นเนี้ยมันเริ่มจากค่อนข้าง mass แล้วเป็นกลิ่นหอมผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้เอาจริงๆถ้าใครไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
แต่มันดีนะ
กลิ่นเนี้ยโอเคเลยอะ
ก็ฉันเป็นคนชอบน้ำหอมแบบกลิ่นเข้าถึงง่ายอะ
มันแบบ
mass mass
อืม
อะของเธอต่อ
ของฉันเหรอของฉันก็ต้องเป็น Le Labo กลิ่น The Matcha 26
อุ้ย
อ
เลอลาโบ้นี้ทำไมชื่อเหมือนยี่ห้อขนมเลย
ื ม
ไม่เหมือน
มันใช่ปีโป้หรือเปล่าเธออันเนี้ย
ไม่ใช่กลิ่นเนี้ย
<laughs>
มันจะเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างจะ niche มากๆแล้วก็กลิ่นแบบติดทนแล้วก็หอมมากๆกลิ่น
อุ้ย มึงด่ากูว่ากูไม่นิชเหรอ
ถูกต้อง เธอมันตลาดฉันมัน niche
<laughs>
ก็คือกลิ่นเนี้ยมันจะค่อนข้างจะ niche แล้วก็ Le Labo เนี่ยค่อนข้างจะหาซื้อยากเหมือนกันแล้วก็เวลาเราไปซื้ออ่ะเขาจะมีกิมมิคคือ
อืม
packaging เขาจะมินิมอลมากแล้วเขาก็จะเขียนว่าเนี่ยเราสามารถสลักชื่อได้ว่าเราจะสลักชื่อว่าอะไรแล้วก็เราซื้อที่ไหนแล้วก็ใครเป็นคนขายให้เรา
แต่เขาสลักชื่อมึงผิดนะ
นี่ไงก็เต่า E E A บ้า
EA ป่ะ
เพิ่งเห็นอ้าวนี่สลักชื่อกูผิดแล้วกูเขียน E B
<laughs>
แล้วอันเนี้ยฉันซื้อที่ปารีสมันเลยเป็น
อ่
อ๋อ
ขึ้นว่า
า
ที่เธอ
นี่มันกลิ่น
ปารีส
ไปกับฉันเหรอ
อืม
นี่มันกลิ่นประจำตัวเธอเลยนี่
ใช่
ทุกครั้งที่เธอออกงานเธอจะใช้กลิ่นนี้
ฉีด ฉีดกลิ่นเนี้ยทุกคนจะทักหมดเลย
หรอไหนมา
ใช่
ทุกคน
ดมสิ
กลิ่นประจำตัวมันเลย
ทัก แล้วก็ตอนที่ไปญี่ปุ่นอ่ะก็เอาไปฉีดด้วยเพราะกลิ่นเนี้ยมันเป็น signature ของญี่ปุ่นเพราะว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นของโตเกียวอะไรสักอย่างนี้แหละ
อืม อืม
อ๋อที่ฉันเข้าใจว่าเป็นกลิ่นตัวเธอมาตลอดมันคือกลิ่นนี้
ใช่ คือกลิ่น
เออฉันก็คิดว่าเป็นกลิ่นตัวนางมาตลอด
มัทฉะ 26แต่ว่าฉันว่ากลิ่นเนี้ยหอมแล้วก็ Le Labo มันมีกลิ่นอื่นที่หอมเยอะ
อืม
ใช่
มากๆเยอะมากๆอันนี้
ใช่
อืมอืม
ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่แนะนำเออเดี๋ยวต่อไปเราจะไปซื้อของพี่ดำทอมโสดมารีวิวเนาะ
พี่ดำทอมโสดเออเขาบอกว่าดี
เท่านั้น
เออมีแต่คน
เขาบอกว่าดี
นี่ไงทอมโสด
บอกว่าดี ไม่อันนี้ทอม
นั่นมันทอมฟอร์ด
นี่มุก
อ่ะต่อไปกลิ่น
อากูต่อ
กลิ่นที่มาแนว
กูภูมิ
เซ็กซี่ประหลาดประหลาด
เออ
แล้วกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่แบบเอาไว้ไปผับอะคนก็จะถามบ่อยมากว่าแบบ
อุ้ย หน้าอย่างเธอไปผับด้วยเหรอ
นานๆไปทีแต่ว่าเวลาที่ไปอ่ะคนก็จะถามบ่อยว่าน้ำหอมกลิ่นอะไรอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นแบบ
อืม ใครถาม
ไม่น้ำหอมอันนี้มันใช้ยังไงมันเอานิ้วแตะแล้วอย่างนี้เหรอ
ไม่มี ใช่ shake shake shake
<laughs> หรอ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ มันมีตัวแยกแบบว่าอ่ะ
อ๋อมันมีที่ฉีดแยกเหรอ
อ๋อฉันนึกว่าต้องอย่างนี้
ใช่แล้ว ของ Kilian เหมือนเดิมชื่อกลิ่น Straight to Heaven ก็คือตรงไปที่แบบมุ่งตรงไปสู่สวรรค์เลยหลังจากได้
อืม อุ้
หรอ
กลิ่น
ย
สวรรค์กี่ชั้นน่ะ
ชั้นเจ็ดเท่านั้น
วาย
คือตอนเนี้ยอยากได้น้ำหอมที่แบบคนเห็นแล้วน้ำแตกทันทีอันนี้ห้ามตัดลง
ตัดไปลงเลยตัดไปลงเลยฉันว่ากลิ่นนี้จะอ้วกอ่ะ
มันแปลกไม่แต่ว่าตอนฉีดตอนแรกมันจะแรงมากเลยเธอแล้วมันแบบเป็น eau de parfum มันอยู่แบบแรงมาก
ต่อชอบเป้า
แต่เธอต้องปล่อยให้มันผ่านไปสักพัก
เธอชอบ เธอชอบกินเออใช่นี่พอมันเป็น top note เธอชอบกลิ่นแนวแบบผู้ชายผู้ชายเนาะแบบ
มันจะแบบประหลาด
เธอต้องชอบแนวแบบมัสอะไรพวกนั้นอะแบบกลิ่น
อืมอืม
อ้าว
เครื่องเทศ
อืม
แล้วว่าเราไม่ชอบกลิ่นผู้ชายเหรอ
spice เราชอบกลิ่นผู้ชายแต่เราเป็นผู้ชายแนวแบบ
หวาน
หวานหวาน
แบบหัวอกสาว
หวาน50 อ่ะที่ตอบ
อ่ะต่อ
ช่วงนี้ก็ชอบอันนี้เพราะว่าตอนนั้นไปงานของ Gucci Beauty แล้วเขาให้มาฟรีก็เลยหยิบมาลองเล่นๆแต่ว่าก็หอมมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันอะ
อืม
นิยามความหอมเลยสิ
นิยามความหอมเหรอก็
กลิ่นนี้ชอบมากเลยอะ
everyday beauty
อืม
every skin can use
<laughs>
อันสุดท้ายเนี่ยฉันชอบมากเขาเพิ่งส่งมาให้เป็นของ Issey Miyake ซึ่งถ้าเห็น
เออมันคืออะไร
packaging เนี่ยใครก็ต้องนึกถึง Bulgari แต่จริงๆมันเป็นของ
อ๋อ
Issey แต่ว่า
อ๋อ
คือแบบมันเป็นน้ำตอนแรกนึกว่าจะแค่เย็นๆแต่ว่าใช้ได้ทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นออกงานชีวิตประจำวันถ่ายงานคือมันใช้ได้ทุกโอกาสจริงๆเราชอบน้ำหอมแบบนี้มากแบบ
อืม เออ ตัวนี้ฉันก็มีมันจะเย็นๆมันจะแบบ feel aqua
ไหนฉันขอดม
แล้วมันหวานๆนะโอ้เข้าคอ
<laughs> ก็คือขมแล้วตอนเนี้ย
ไม่แต่มันเป็น aqua ที่หวานอะเจือ
อ่า
เออเหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือ
หวาน
Jo Malone กลิ่น saffron อันนี้ได้มานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าคือตอนนั้นน่ะด้วยความที่
อ๋อเออว่ะ
Jo Malone กลิ่นแรกที่ชอบอ่ะก็คือกลิ่นอะไรนะมันชื่ออะไรนะกลิ่นที่ทุกคนชอบอ่ะ
English Pear
เออ English Pear Jo Malone กลิ่นแรกที่ชอบคือกลิ่น
หรอ
English Pear
โอ้ยเธอก็เป็นสาวหวานนะเนี่ย
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันโหลไปแบบคนใช้เยอะก็
อืม
อุ๊ย
เลยรู้สึกว่าก็เลยถามแบบ
ทุกคนทัวร์มันลงในนี่เลยนะมันว่าทุกคนใช้น้ำหอมโหลอะ
ไม่ก็เลยแบบถามว่าแบบเออแบบ
เออ
<laughs>
ถามเขาว่าแบบเออมันจะ mix กับตัวไหนได้ไหมอะไรเงี้ยตัวอื่นๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบแนะนำตัวนี้มาก็เลยลองตัวนี้ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออพอมันฉีดผสมกันอ่ะมันรู้สึกแบบให้ความคล้ายกับ English Pear แต่มี taste อะไรที่มันแปลกใหม่มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ฉันนะมีเรื่องตลกเราให้ฟังก็คือฉันน่ะเข้าวงการ
ว่า
Jo Malone ครั้งแรกตอนนสพปี5
หรอ
ตอนนั้นไม่มีใครใช้ Jo Malone เลยแล้วฉันแบบ
เออจริง
ใช้ Jo Malone แล้วดูรวยมากโทรสั่งแม่เลยจากแม่ไปที่ต่างประเทศเอา English Pear คู่กับกลิ่น Nectar ซึ่งตอนนั้นอ่านในพันทิปแบบทุกคนบอกว่าผสมกันแล้วหอมมาก
อ่าอ่าดังมาก
อืม
อีกวันหนึ่งไปราวกูฉีดเลยจาก English Pear 8ฟืด Nectar อีก8 ฟืดไปถึง
แล้ว top ด้วย Nexta
แบบใครใช้น้ำหอมมา แล้วก็แบบโอ้ยฉันรู้สึกว่าตัวฉันอะหึงมากแบบ
อ๋อเหรอ
เป็นแบบคลังน้ำหอม
เออเออ
คือมันหวานแบบ
ตู้น้ำหอมเคลื่อนที่
เออมันน่าจะหวานมากอ่ะ
มันหวานแบบเลี่ยนมากฉันก็เลยยกเน็กท่าให้คนอื่นไปเลย
อ๋อสิ่งที่ฉันชอบที่สุดน้ำหอมที่ฉันฉีดไปงานบ่อยที่สุด
อืม
ก็มันเริ่มจะ mass แล้วแหละแต่ว่าฉันก็ยังยืนยันคำเดิมว่า MFK
อ่ากลิ่นบาคาร่า
บัคคาระรูท 540
อืม
ฉันก็ชอบกลิ่นนี้
กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแบบหอมแล้วก็แบบใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นกลิ่นที่แบบ
อืม อืม
อืม
ดูมีภูมิฐาน
เออฉันก็ชอบกลิ่นนี้
จริง
ดูแบบเอ้ยดูบุคลิกดีฉีดแบบกับสูทก็ได้ฉีดกับชุดที่เป็นทางการก็ได้
ใช่ใช่เป็นแบบ
อืม
และที่สำคัญคือกลิ่นติด
ง่าย จริง
คน99คนมาดมก็ต้องบอกว่าหอมเออกลิ่น
อืม
อืม
เนี้ยมันเป็นกลิ่นที่แบบ
เลิศ
เข้าถึงง่ายแล้วก็หอม
ปกติผู้ชายเธออนุญาตให้คนอื่นมาดมด้วยเหรอ
ดมดมดมได้หมดเลย แต่ว่ามันหอมจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญนะ เป็นกลิ่นที่แบบเวลาฉีดไปงานแล้วคนก็จะทักตลอดว่าฉีด MFK มาหรอ
อื
เพราะมันเป็นกลิ่น signature อะ
ม อะไรนะ KFC
MFK
โหมุกเธอไม่ผ่านนะ
เออ ไม่แต่ว่าอันเนี้ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งรู้ไหมคืออะไรติดทนมาก
อ่าฮะ
มาถ้างานให้ทุกคนเนี่ย
Nutmeg Nipper
เลือกมาอย่างละหนึ่งกลิ่นที่ใช้บ่อยสุด
อ่ะ
ช่วงนี้หนึ่งสองสามนี่
ครับ
ตัวนี้
เลย ของเธอเป็นอะไร
ของฉันเป็นแบรนด์ไทยยี่ห้อ Miss Bangkok กลิ่น Rudy Sparkle
ของน้องเป็นตัว Le Labo The Matcha 26 ที่เป็นกลิ่น signature ประจำตัวของน้องไปแล้ว
ถูกต้องแล้วก็อันนี้เป็น MFK กลิ่น Aqua Universalis Forte ครับ
หอมอ่ะอันนี้
นี่ถ้าใครอยากตามพวกเราอ่ะ ถ้าเป็นสาวเปรี้ยวก็ไปหาพี่ต่อได้เลย ถ้าเป็นคนเรียบร้อยมินิมอลก็มาหาน้อง
ได้
แต่ว่าถ้าใครเป็นคนสะอาด
มินิใจ
อืม
เนิร์ดๆก็ไปตามพี่ภูมิได้เลย
ได้เลย
เออ
อ๋อเมื่อก่อนมีน้ำหอมอีกอันหนึ่งที่ฉันไปซื้อมาขอเล่า
อ่ะ
ยี่ห้อคุชชี่
เออ
คุชชี่เอ็นวีมีรีวิวในพันทิปก็คือ
อ่ะอ่ะอ่ะจริง
ใช้แล้วถูกข่มขืน
ว้าย
ใช่เพราะผมว่าใช้แล้วมีคนถูกข่มขืนจริงๆกูสั่งเลยไม่มี
จริงเหรอ จริงเหรอ
<laughs> หอมปากหอมคอ
อ่ะ พอหอมปากหอมคอทุกคนก็สามารถไปเลือกตามได้เพราะน้ำหอมที่ว่าเราเลือกมาเนี่ยก็เป็นน้ำหอมที่คัดแล้วคัดอีก
ครับ ใช่
อ่ะสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากติดตาม
ต่อภัทรกุล
ภูมิสุด
และช่อง EB บ้าบอด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พวกเรา
ใช่แล้วค่ะ
3 คนก็ขอปิดหอไปนอนไปเที่ยวจีบหญิงแล้ว
ใช่แล้ว
บ๊ายบาย